สวัสดีครับทุกท่านมาเจออาจารย์โชนะครับในช่องเริ่มทีวีนะครับ วันนี้นะครับเรามี ประเด็นเด็ดๆเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง คุณทักษิณไม่ได้ถูกดึงให้กลับมาเลี้ยงหลานนะครับ ตามที่เรารู้ๆกันแล้วตอนนี้คุณทักษิณถูกดึงกลับมาเพื่อช่วยเหลือประเทศ ยิ่งวันนี้มีการเปิดงานซอฟต์พาวเวอร์นะครับเอาแบบงานหลักๆก่อนเลย เพื่อที่จะผลักดัน แนวความคิดผลักดันเรื่องเศรษฐกิจและสังคมให้ประเทศไทยเราเดินต่อไปได้อย่างสะดวกสบายใครจะขวางใครจะอะไรนี่แทบจะไม่อยู่เลยนะครับ เพราะว่างานของพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณเนี่ย ตอนนี้ฉลุยหมดทุกๆงาน จะมีการเคลียร์ทางนะครับให้พรรคเพื่อไทยแล้วคุณทักษิณได้กลับมาเพื่อแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นในระยะก่อนหน้านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกวางแผนไว้ แล้วแต่ใครจะมีมุมมอง สำหรับผมวันนี้ที่มาพูดสลิ่มด้อมส้มก็อย่ากรี๊ดให้มันมากนะครับ อย่ากรี๊ดนะ เอาเรื่องจริงมาพูด คุณทักษิณก็เหมือนเสือติดปีก เขาเข้ามาในรอบนี้เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะนอนคุกอย่างที่คุณไปกล่าวหาต่อให้คุณไปเหยียดเขาว่าเขาเป็นนักโทษเทวดาหรือเหยียดเขาอะไรต่างๆนะไม่มีประโยชน์ครับ เพราะสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่านั้นคือคุณทักษิณเนี่ยเขาถูกวางตัวไว้เพื่อมาช่วยแผ่นดินไทย แก้ไขปัญหาประเทศชาติเราเนี่ยทะเลาะกันมาเยอะแล้วเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้พวกที่บอกว่าไปดูถูกทักษิณว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้โกงอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วคุณทักษิณเขาโดนคดีต่างๆนานาล้วนแต่เป็นการถูกยัดคดีมาจากการยึดอำนาจทั้งนั้นแหละ เป็นการสกัดทักษิณในตอนนั้นแต่ตอนนี้ทักษิณเขาไม่ได้ถูกสกัดนะครับ ทักษิณเขากลับมาเนี่ยเพื่อที่จะมาช่วยประเทศไทยจริงๆและความหวังดีนี้มันไปกระทบต่อผลประโยชน์ ของกลุ่มการเมืองที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยจะพัฒนาประเทศ อ้างว่าตัวเองคือพรรคการเมืองใหม่ ที่ไหนได้นะ มันเป็นแค่ลูกหลานอำมาตย์ที่จะเติบโตมารุ่นหลังๆเท่านั้นเอง โกหกแกนนำต่างๆเริ่มที่จะตาสว่างกันหมดแล้วครับ ถูกโกหก จนชินนะ แล้วคุณทักษิณในรอบนี้นะครับ หลายๆคน กำลังที่จะไปเดาว่าเฮ้ย คุณทักษิณมีคดีนะ แล้วก็จะเป็นคดี112ด้วย จะพิพากษานู่นเดือนสิงหา อ้าวทำไมจะไปชนเดือนสิงหา19สิงหาแล้วคุณทักษิณเหยียบแผ่นดินไทย22สิงหาปีที่แล้วจะวนลูปกลับมาถึงในช่วง19สิงหาก็จะใกล้เคียงกับการได้ใบบริสุทธิ์ มีการที่ไอ้พวกกูรูต่างๆออกมาให้แสดงความคิดเห็นมา กล่าวอ้างว่าคุณทักษิณน่ะ เขา จะต้องหลบหนีต้องลี้ภัยต้องนั้นต้องนี้โอ้โห ผมจะบอกให้นะครับว่า ข่าวของคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็นในแนวทางนั้นเลยแม้แต่น้อยตั้งแต่ต้นเลย แต่มันมีการที่จะปั่นเฉยๆครับ ปั่นเพื่ออยากทำลายคุณทักษิณอยากทำลายชื่อเสียงอยากทำลายว่าเขานี่ก็คือผู้หลบหนีเป็นผู้ร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ ให้สังคมได้เห็น ชี้นำของคนรุ่นใหม่ว่าคุณทักษิณคือตัวร้าย แล้วคนรุ่นใหม่ ก็จะได้คล้อยตาม เราคิดสรุปง่ายๆก็คือไปมองว่าคนรุ่นใหม่มันโง่ จะชี้ให้เกียรติทักษิณก็ได้ วันนี้กูบอกมึงรักทักษิณก็ได้ แต่คุณทักษิณเขาไม่ได้ไปแคร์เรื่องนั้น การกลับมาคุณทักษิณครั้งนี้เข้มแข็งเข้มแข็งสุดๆเข้มแข็งเหนือทุกครั้งที่ผ่านมา เราไม่เคยเจอความเข้มแข็งและความมั่นอกมั่นใจคุณทักษิณอย่างนี้มานานแล้วครับ แต่ก่อนเราเคยเห็นผลงานคุณทักษิณว่าทำเพื่อประชาชนแล้วก็มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจถึงจะโดนยึดอำนาจไปคุณทักษิณก็ยังห่วงใยประชาชนอยู่ และการกลับมาคุณทักษิณครั้งนี้ก็เลยมี ความเกี่ยวโยงกับในอดีตครับ ในอดีตคุณทักษิณนั้นได้สร้างผลงานไว้อย่างมหาศาลจนเข้าตาของคนทั้งโลกเลยนะ เข้าตาคนทั้งโลกนะครับคนทั้งโลกมองเห็นคุณทักษิณเนี่ย เขาตลกคนไทยครับ ทั่วโลกเขามองคนไทยเฮ้ยมึงโง่หรือเปล่าวะมึงเนรเทศคนดีออกมาเหรอ คนที่จะสร้างให้แผ่นดินไทยเนี่ยได้มีอยู่มีกินสร้างอัปเกรดคนไทยจากการถูกกดขี่จากความยากจนเนี่ย มึงขับไล่คนแบบนี้ออกมา ให้ออกจากแผ่นดินเหรอทั่วโลกเขามองเห็นครับ แต่ดูเหมือนกับว่าในปัจจุบันเนี่ย ไอ้กลุ่มแก๊งด้อมส้มทั้งหลายแหล่และแก๊งสลิ่มทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ได้มองจุดนี้เลย พยายามสร้างข่าวเท็จครับ แม้กระทั่งสลิ่มบางกลุ่มไปสร้างข่าวเท็จว่าคุณทักษิณคือ นายอดีตนายกที่ชั่วร้ายที่สุดที่เลวร้ายที่สุด ไอ้พวกนี้สร้างข่าวปลอมขึ้นมา แต่เอาคุณทักษิณไม่อยู่หรอก จนปัจจุบันเนี่ยไม่กล้านำเสนอเรื่องนี้แล้วครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ คุณเห็นไหมการโต้ตอบของคุณทักษิณนั้นเขาโต้ตอบด้วยความชาญฉลาด ปัจจุบันนี้เมื่อเขาได้ออกมาจากคุกแล้วก็คือได้พักโทษ เขาพยายามที่จะมีการรวบรวมครับ พยายามที่จะมีหน่วยงานรวบรวมความผิดหรือการกล่าวหาคุณทักษิณ ไอ้พวกที่ปล่อยข่าวปลอมก่อนหน้านี้หนาวๆร้อนๆนะ การฟ้องหมอวรงค์นั้นคือการเชือดไก่ให้ลิงดูครับ ฟ้องหมอวรงค์100 ล้าน ส่งทนายไป ส่งทนายไปให้จัดการให้มันเป็นข่าว แล้วจะดูการโต้ตอบจากหมอวรงค์ว่าจะกล้าออกมาโต้ตอบ ในกรณีที่ว่ากูไม่กลัวมึงได้สักกี่น้ำเพราะก่อนหน้านี้ยังไม่ฟ้องบอกกูไม่กลัวมึง พอเขายื่นฟ้องจริงๆมุดอยู่ในกระดองแล้วนะครับตอนนี้เป็นหนาวหนาวร้อนๆ จะดูว่ามีแบ็คไหม หมอวรงค์จะมีแบ็คหรือเปล่า อ้างว่ามีความกล้ามีคนสนับสนุนมีความจงรักภักดีอันนั้นคนละส่วนครับ หมอวรงค์ เรื่องนั้นมันเป็นคนละส่วนครับ แต่สิ่งที่คุณไปหมิ่นประมาทเขาอ่ะพรบคอม แล้วไม่ได้หมิ่นประมาทแค่เขา ดูถูกกระบวนการยุติธรรมด้วย ไอ้นี่สิหนัก หนักกว่าทักษิณฟ้อง100 ล้านก็คือดูถูกกระบวนการยุติธรรม แล้วไอ้พวกที่เคยปล่อยข่าวเท็จก็ลบออกหมดเลยนะครับ ผมท้าสลิ่มด้อมส้มอยู่ในเพจนี้ถ้าสลิ่มด้อมส้มเข้ามาฟัง ผมขอท้าว่าคุณไปเอาหลักฐานข้อมูลมาที่บอกว่าทักษิณเป็นผู้นำที่เลวที่สุดในโลก เอาออกมาเปิดเผยอีกสิครับ กล้าไหม เห็นพวกคุณไปโพสต์กันเห็นแต่ใช้อวตารบอกโอ๊ยทักษิณเนี่ยเห็นไหมคุณไปแคปเอาแค่ข้อความมาบอกว่าทักษิณคือผู้อดีตผู้นำที่เลวที่สุดในโลกที่คุณเคยเอามาโจมตีคุณทักษิณก่อนที่จะเข้ามาในแผ่นดินไทย ตอนนี้คุณทักษิณเขาอยู่ในประเทศแล้วครับเขาสามารถฟ้องร้องคุณได้โดยตรงไม่จำเป็นต้องผ่านใคร สมัยก่อนอยู่ต่างประเทศคุณเหยียดเขาได้ คุณโจมตีเขาได้ครับ แล้วคุณทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้มาอยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรี แล้วไม่ได้มีตำแหน่งใดๆไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะ แบบที่จะให้ใครมาโจมตีมาด่าอะไรเหมือนกับพวกสสพวก ที่มีตำแหน่งทางการเมืองบุคคลเหล่านั้นน่ะ สามารถตั้งคำถามได้ แต่คุณทักษิณเขามาอยู่ในสถานะที่ ต้องระมัดระวังครับ คนที่จะเหยียดคุณทักษิณต่อไปนี้ เริ่มที่จะคิดหนักแล้วนะ มีการบันทึกทุกการกระทำ ใครเหยียดทักษิณใครใส่ร้ายทักษิณ คุณจะเห็น ยาวมาเป็นหางว่าวแล้วเขาทำจริงครับ อย่าไปว่าเขารังแกนะ คุณทักษิณไม่ได้อยู่ในสถานะสสนะครับ ไม่ได้อยู่ในสถานะบุคคลสาธารณะที่จะให้คุณไปด่าไปวิพากษ์วิจารณ์ ไปแบบว่า ใส่ร้ายที่เสียหายที่เกินขอบเขตนะ คุณดูให้ดีๆนะครับ คุณทักษิณเป็นนายทักษิณชินวัตรนะตอนนี้ เป็นประชาชนคนหนึ่ง เป็นเหมือนพวกเราอ่ะ ถ้าใครจะเหยียดถ้าใครจะใส่ร้ายถ้าใครจะกล่าวหาเนี่ยเขาโต้ตอบคุณได้นะ ระวังตัวให้ดีครับ หลังจากนี้นอกจากหมอวรงค์แล้วจะมีคนอื่นๆเคสอื่นๆตามมาเพราะเขากำลังรวบรวมอยู่ โอ้ยผมไม่น่ามาพูดเลยนะ ผมไม่น่าบอก เลยว่าเขารวบรวมไอ้พวกเฟซต่างๆอวตารใครที่แอบใช้อวตารเขาตามตัวเจอ บอกตรงนี้โลกโซเชียลไม่ได้สวยงามอย่างที่คุณคิดครับ คุณดูหมิ่นเหยียดหยามเป็นข้อความหรือคุณทำคลิปหรือทำแบบไหนเขาตาม account ได้ครับ ต่อให้คุณบอกว่าฉันใช้เฟซปลอมเฟซอวตารนะมึงตามกูไม่เจอหรอก เขาตามมึงเจอ มึงจะเก่งมาจากไหน ไอ้ที่บอกว่า เย้ยวเย้ยวเนี่ยผมเห็นนะครับแทบจะกราบตีน แต่เขาไม่เอามาออกเป็นข่าวแต่อีกไม่นานเขาจะเชือดไก่ให้ลิงดูครับ บังเอิญผมได้ไปนั่งคุยกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านหนึ่ง แต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผมไม่ออกชื่อ เขามีการรวบรวมนะครับ ใครที่หมิ่นคุณทักษิณไว้ ใครที่หมิ่นคุณยิ่งลักษณ์เขาก็มีการเก็บข้อมูลนะ อย่าคิดว่าเขาจะปล่อยนะครับเพราะเขาเคยปล่อยมาแล้วหลายปีมันไม่ดีขึ้นเลย คุณเห็นนักเลงโซเชียลตอนนี้ปากเงียบๆไหม มีบางคนโดนดัดสันดานเลยนะครับ แต่เขาไม่เอามาออกสื่อ ผมไปเห็นมาแล้วครับไอ้ที่ปากเก่งในโลกโซเชียลเนี่ย ผมไปเจอมาแล้ว 2-3 เคสครับ มาขอโทษมาขอให้เขาให้อภัยมาแบบแทบจะกราบตีนกลัวว่าจะได้ติดคุกกลัวว่าจะได้จ่ายเงินเพราะตัวเองไม่มีเงินเลยบางคนก็แบบ เป็นแค่ไอ้ลูกจ้างธรรมดาธรรมดาเนี่ย กลัวเขาจะไล่ออกจากงานตัวเองนะครับระวังตัวหน่อย ถ้ากล้าจริงออกหน้ามาเหมือนผมเนี่ยออกหน้ามาเหมือนอาจารย์โชว์ โผล่หน้าออกมา แล้วก็วัดกันเลย เอาข้อมูลมาวัดใส่กัน ไม่ใช่ว่ามาเก่งปากเก่งในโลกโซเชียลแบบเอาข้อมูลเท็จมาว่า คุณอาจจะจบได้ง่ายๆครั้งแรกบางคนครั้งแรกมาขอ บางคนก็ได้บางคนเขาไม่ให้นะ บังเอิญวันนั้น3คนเขายังอภัยให้แทบจะกราบเท้าเขา ถือว่าเป็นประสบการณ์มีอีกรอบสองมึงจะไปใช้อวตารยังไงก็ตามเขาตามตัวเจอครับ เขามีวันเวลาเขามีการเช็คสถานที่ตรงเป๊ะ จะบอกให้ มึงจะเก่งมาจากไหน มึงจะใช้ผ่านมือถือหรือใช้ผ่านคอม หรือใช้รูปแบบไหน อย่าประมาทนะครับทุกวันนี้เทคโนโลยีเนี่ย คุณประมาทเทคโนโลยีคุณจะเอารูปแรดรูปแมวรูปไก่มาใส่ ไม่รอดครับ เตือนนะครับ เตือนนักเลงโซเชียล เมื่อเขาสอยตัวหลักๆใหญ่ๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปกติแล้วก่อนหน้านี้เขาก็จะไม่อยากจะเล่นหรอกครับ แต่มันเกินไป กรณีของหมอวรงค์เนี่ยมันเกินไป คือการที่ไปให้ข้อมูลแบบนั้นไม่มีที่มาที่ไปแบบนั้น เขารับไม่ได้ ไปเคลียร์กันที่ศาล นัดกันนะครับ เดือนกันยาเดี๋ยวก็ได้เจอกัน ทุกวันนี้ ผมไม่รู้ว่าอยู่แบบสบายใจหรือเปล่า ไอ้ที่บอกว่ากูไม่กลัวมึงกินเวลากินน้ำมือสั่นไหม กินข้าวอร่อยไหม กินข้าวอร่อยหรือเปล่าหรือว่านอนหลับสบายหรือเปล่า เพราะรู้ไงครับว่า ครั้งนี้ตัวเองเพลี่ยงพล้ำคุณพลาดนะ คุณพลาดอย่างมากปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ฟ้องใครสุ่มสี่สุ่มห้าครับ แต่นี่ฟ้องออกสื่อ แล้วเวลาที่คุณทักษิณเขาเล่น ถ้าได้ฟ้องออกสื่อแล้ว ทีมงานทุกคน แทบจะหลุดยาก สถานะคุณทักษิณไม่เหมือนเดิมนะครับ ทักษิณไม่ได้กลับมาเลี้ยงหลานอย่างที่คุณบอกนะครับ สถานะคุณทักษิณ เขายืนอยู่ในสถานะที่ เหมือนประชาชน คนทั่วไปนี่แหละแต่ว่า มันจะมีพลังงานบางอย่าง ที่ไม่สามารถที่จะพูดให้ฟังได้ ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายนะ รอบนี้ ฉะนั้นแล้ว คุณจงพึงสังวรให้ดีๆก่อนที่จะเหยียดเขา ก่อนที่จะกล่าวหา ให้มันมีข้อมูลจริง ค่อยว่ากัน เอาข้อมูลจริงๆมาพูดกัน คุณถึงจะได้แบบ อยู่รอดปลอดภัยไม่ใช่ผมขู่นะ ไม่ใช่ผมจะไปขู่ใครให้กลัวนะ แต่ผมอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย ผมก็เคยมีคดี ผมรู้ครับ บางคนนี่จะเก่งเวลาที่แบบว่าอารมณ์ตัวเองแบบพุ่งพล่าน กล้าโพสต์กล้าแชร์กล้าด่า แต่ไม่กล้ารับผิดชอบ ข้อมูลทุกอย่างมันถูกเก็บไว้ อยู่ในโลกโซเชียลคุณจะไปลบคุณจะไปอะไรออกไปเนี่ย ยากนะครับบางประเด็นยาก เขามีการเก็บรวบรวมข้อมูลมีการแคปมีการคัดลอกไว้มีการแอบลบยังไงก็เขาก็ต้องตามได้ ข้อมูลเขาครบแล้วอ่ะ เขาถึงได้ฟ้องเป็นรายตัว นะ ฝากไว้ให้คิดนะ วันนี้เนี่ยนอกจากซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่มีการเปิด คุณอุ๊งอิ๊งนะวันนี้ไปช่วยเหลือลุงชาญครับ คุณอุ๊งอิ๊งไปช่วยเหลือลุงชาญเนี่ยตอนนี้ กำลังลงพื้นที่ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่า จะไปช่วยในวันที่23ก็คือวันอาทิตย์แต่บังเอิญคุณอุ๊งอิ๊งป่วย แล้ว ส่งคุณโอ๊คไปแทน ฉะนั้นแล้วคนเสื้อแดงในพื้นที่เนี่ย ก็คงจะไม่ตกข่าว วันนี้ก็คงห้อมล้อม ไปขอถ่ายรูปกับคุณอุ๊งอิ๊งเต็มไปหมดเลย นี่แหละครับ เขาเรียกว่า Winds of Change สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงของแท้ครับ ไอ้คนที่เคยบอกว่า ตัวเองไปไหนมาไหนก็จะมีขบวนคนมาแห่มาแหน ทุกอย่างมันเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้ เขาเรียกว่าโตเร็วเกินไป มั่นอกมั่นใจเกินไปก็พลาดได้ พองตัวเหมือนลูกโป่งเหมือนฟองสบู่มันก็แตกได้ ไอ้ที่อ้างว่าตัวเองคือ ว่าที่นายกคนที่ 29.5 ก็ยังแห้วได้ มันขึ้นอยู่กับฝีมือตัวเอง ฝีมือตัวเองล้วนๆด้วยน้ำมือตัวเอง คุณพลาดแล้วที่คุณมาทำลายคนเสื้อแดง คุณพลาดแล้วที่คุณมาเหยียดพรรคเพื่อไทย คุณพลาดแล้วที่ทิ้งมิตร กลายเป็นศัตรูแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ส้มนั้นเติบโตมาจากเสื้อแดงนะครับ ต่อให้ว่าเกมข้างหน้า จะมีเกมอำมาตย์ในการดิว จับตาดูให้ดีนะครับ จะมีการดิว ระหว่างแกนนำ แดงเก่าในอดีตหลายๆคน ดิวกับอำมาตย์เพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ดิวมาทำไม ดิวมาล้มทักษิณ ทักษิณกลับมา คือภัยความมั่นคงของสลิม และด้อมส้ม นะครับ จะมีการดิว พวกนี้ถึงจัดทัพจัดสรรพกำลังไว้ รอที่จะกระโดดไปร่วมอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งก็จะมีการตกลงค่าตรงค่าตัวกันไว้ ในอนาคต เดี๋ยวคอยจับตาดูครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ผมเองผมไม่ใส่ใจ แล้วแต่เขาจะดิว คนเสื้อแดงจะรู้เอง ประชาชนจะรู้เอง ว่าใครรัก ใครเล่นการเมืองแบบไหน ว่าใครสร้างประโยชน์ให้แผ่นดินแบบไหน มันเป็นที่มานะครับอยากบอกทุกๆคนว่า อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น ตอนนี้กลัวอย่างเดียว กลัวว่าไอ้พวกสลิ่มด้อมส้มจะอกแตกตายซะก่อน เพราะคุณทักษิณเนี่ย เมื่อเขาได้หวนคืนกลับสู่ตอนนี้ คะแนนนิยมคุณทักษิณพุ่งขึ้นเรื่อยๆ คุณสังเกตดูก็ได้ หลังจากการเลือกตั้งเสร็จมาแล้วคุณทักษิณกลับมา คุณทักษิณได้กลับบ้าน พวกด้อมส้มโจมตีคุณทักษิณไม่ต่างจากสลิมเลย กล่าวหาคุณทักษิณว่ามีดีลในการกลับบ้าน ตั้งรัฐบาลเพื่อให้ทักษิณเข้าประเทศอย่างนั้นอย่างนี้ กล่าวหาเขาทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ว่าโกรธ แต่สมควรมีสมองนะ ไม่ใช้แค่อารมณ์ พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ทำให้แดงที่ ไหลไปแดกส้มแล้วบางคนกลับตัวไม่ทัน แต่ยังดีนะครับผมก็ยังเป็นแดงอยู่นะ ไหนท่านเป็นแดงกันอยู่ไหม และการที่กลับมาครั้งนี้ คุณทักษิณเขาไม่ได้หวัง ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นพรรคใหญ่หรือพรรคกลาง แต่เขาไม่เป็นพรรคเล็กและไม่สูญพันธุ์แน่นอน ทักษิณจะไม่สูญพันธุ์แน่นอนครับ เพราะทักษิณคือหัวใจของฝ่ายประชาธิปไตย ใครเห็นด้วยกดหนึ่งมาครับ ทักษิณเท่านั้นคือหัวใจของฝ่ายประชาธิปไตย คนอื่นๆของก๊อปครับ มึงแค่เด็กเมื่อวานซืนมึงก๊อป มึงยังไม่มีผลงานสักอย่างเลย มึงยังไม่สร้างประโยชน์อะไรให้แผ่นดินไทยมึงยังไม่ได้ทำคุณประโยชน์ที่มีคุณค่าต่อคนส่วนรวมเลยมึงของก๊อปครับ ก๊อปเกรดต่ำด้วย ตัวจริงเขากลับมาแล้ว ขอเสียงนะครับแล้ว ตัวจริงกลับมาแล้วครับ ปรบมือต้อนรับแห้งๆช่วยอีกคนใจแห้ง ให้มีแรงถือใหม่ ทักษิณเขากลับมาครั้งนี้นะ ดังกว่าเดิมเจ๋งกว่าเดิม และจะมีคนวิ่งเข้าหาเขามากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะการกลับมาของทักษิณรอบนี้ กลับมามีของวิเศษด้วย มีของวิเศษติดมือ นอกจากความดีและความสามารถของคุณทักษิณแล้ว คุณทักษิณมีของวิเศษนะ ของวิเศษอะไรไปคิดเอาอีก ไม่ใช่เชือกวิเศษนะ อันนั้นรัฐธรรมนูญ <laughs> แต่มีพลังบางอย่าง ที่ทำให้คุณทักษิณยืนอยู่จุดนี้โดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรแล้ว มีสสมากหรือสสน้อยจะมีแต่คนวิ่งเข้าหาคุณทักษิณ ดีไม่ดีคุณทักษิณไม่ต้องไปอาศัยเรื่องพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไป นี่คือเรื่องจริง คุณทักษิณเขามีการคงสถานะ ที่อยู่เหนือหลายๆบุคคล แม้กระทั่งสนธิลิ้มทองกุลยังไม่กล้าแตะในบางเรื่อง บอกแค่นี้แหละ แต่พวกที่กำลังไปหลงไหลคางคกอยู่ตอนนี้ อาจจะแบบ เฮ้ย อะไรวะ กำลังจะชั่งใจ แล้วถามหน่อยคางคกเคยเดาอะไรถูกไหม ที่เชื่อคางคกมาเอาขอในรอบปีนี้คางคกพูดอะไรถูกปะ แกนนำคนเก่าของเรานั่นแหละ มันเคยพูดอะไรถูกบ้างมันเคยเดาอะไรถูกบ้าง จากที่อ้างว่าตัวเองคือผู้รู้เป็นกูรูการเมือง กลายเป็นมีแต่กูเดาอ่ะ กูเดาแล้วก็หมดคุณค่าลงไปเรื่อยๆ ประชาชนมองแล้วโคตรน่าสมเพชเลย โอเคนะครับวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง เพราะว่า วันนี้ก็จะเดินทาง ขึ้นไปพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าไปในงานซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่า ถ้าว่างจะเข้าไปถ้าไม่ว่างก็เจอกันที่คมการเมืองเช่นเดิม ช่องคมการเมืองนะครับก็จะมีทุกๆวันเสาร์ 1 ทุ่มนะตอนนี้ทุกๆวันเสาร์ 1 ทุ่ม เจอกันผมนะครับกับพี่ป้อมสุภลักษณ์ เป็นผู้ดำเนินรายการเป็นพิธีกรหลักๆแล้ววันนี้แขกรับเชิญก็น่าจะเป็น คุณจีจี้นะครับที่จะเจอกันน่าจะเป็น3คน3เสือ3สิงห์ แล้วเราไปพบกันในช่อง คมการเมืองนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์ 19 นาฬิกาสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากต้องลาไปก่อนฝากให้ทุกท่านคิดว่าคุณทักษิณมารอบนี้ ไม่ได้มาเล่นๆแล้วก็มีคณะทีมงานคอยรวบรวมคอมเมนต์ต่างๆพวกแชร์ต่างๆพวกปล่อยข่าว fake news ต่างๆเขามีหน่วยงานทำอยู่นะครับ ระวังตัวให้ดีบางวันจะอาจจะได้ไปร้องไห้ ไปขอร้องคุณทักษิณได้เห็นใจหน่อยโอ๊ย ผิดไปแล้วเจอมาแล้วครับ3เคส ผิดไปแล้ว จะไม่ทำอีก แทบจะกราบเขา ต่อไปนะครับ ไม่ได้ใจง่ายขนาดนั้น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ระวังเนื้อระวังตัว เพราะการเมืองผลประโยชน์ คุณต้องหาสิ่งที่มันถูกต้อง มาลงในโลกโซเชียล เอาข้อมูลจริงมาวัดกัน เปิดหน้าสู้เหมือนผม สลิ่มด้อมส้มคนไหนเจ๋ง แล้วเจอกัน ผมคนเสื้อแดง ไม่กลัวใครอยู่แล้วครับ ขอแต่เรื่องข้อมูล อย่าตกเป็นทาสของแนวความคิดที่ผิดๆถ้าอยากจะได้พัฒนาประเทศร่วมกัน เพียงแต่ว่าคุณอย่าไปถ่วงความเจริญของประเทศ ถ้าคุณจะเอาความดีมาวัดกัน ก็ช่วยเหลือประชาชนไป แล้วประชาชนเขาก็จะเลือกคุณเอง ไม่ใช่ว่าจะมาสกัดรัฐบาลจะทำโครงการนั้นโครงการนี้ห้ามทุกสิ่งทุกอย่าง ผมดูแล้วตลกมากเลยนะครับ ทักทายคุณอุไรแนวจำปาด้วยนะครับกำลังจะลงไลฟ์แล้วครับต้องขออภัยด้วยมาปุ๊บกำลังจะลงอย่าบ่นนะ ไปดูรีรันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้อาจารย์โชว์ต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ